สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาครับพี่น้องพบกันในวันนี้ วันที่ 22 มกราคม 2022 นะครับภาวนาพร้อมกัน ด้วยบทอ่านจากบทความของนักบุญ อิเรเนโอพระสังฆราชในหัวข้อบอกเครื่องบูชาบริสุทธิ์ของพระศาสนจักรนะครับก็มีเขียนไว้ว่าดังนี้ก็บอกเครื่องบูชาของพระศาสนจักรซึ่งพระคริสต์เจ้าทรงสอนให้ทั่วโลกร่วมกันถวายนั้นพระเป็นเจ้าทรงรับไว้และถือว่าเป็นเครื่องบูชาบริสุทธิ์มิใช่ว่าพระองค์ทรงปรารถนาเครื่องบูชาของเราแต่ผู้ถวายบูชาต่างหากที่ได้รับเกียรติมงคลในการบูชาของเขาซึ่งพระองค์ทรงรับไว้การถวายเกียรติ และความรักแด่องค์กษัตริย์ย่อมแสดงออกโดยทางเครื่องบรรณาการที่นำมาถวาย พระเป็นเจ้าทรงปรารถนาให้เราถวายเครื่องบูชาของเรา โดยจริงใจและปราศจากบาปพระเยซูเจ้าทรงอธิบายเรื่องนี้เมื่อพระองค์ตรัสว่า ฉะนั้นเมื่อท่านนำเครื่องบูชามาถึงแท่นบูชาแล้วระลึกขึ้นได้ว่าพี่น้องมีเหตุขัดข้อง ข้อหนึ่งข้อใดกับท่านจงวางเครื่องบูชาไว้ที่หน้าพระแท่นบูชากลับไปคืนดีกับพี่น้องเสียก่อน แล้วจึงกลับมาถวายเครื่องบูชาของท่าน เราต้องถวายผลแรกแห่งสิ่งสร้างของพระเป็นเจ้าแด่พระองค์ดังที่โมเสสกล่าวว่า ท่านจงอย่าเข้าไปมือเปล่าเฉพาะพระพักตร์พระเจ้าพระเป็นเจ้าของท่านเพื่อแสดงความกตัญญูต่อพระเป็นเจ้าในพระคุณต่างๆนั้นมนุษย์เราต้องทำให้พระองค์พอพระทัยและเราก็จะได้รับเกียรติจากพระเป็นเจ้าด้วย มิใช่ว่าเครื่องบูชาต่างๆเหล่านี้ไม่ได้รับการรับรอง มีเครื่องบูชาหลายอย่างทั้งในสมัยพันธสัญญาเดิมและปัจจุบันมีบูชาหลายอย่างในท่ามกลางประชาชนชาวอิสราเอลและในพระศาสนจักร ประเภทของเครื่องบูชาเท่านั้นที่เปลี่ยนไป ปัจจุบันนี้เครื่องบูชาถวายโดยเสรีชนไม่ใช่ทาสมีพระเป็นเจ้า แต่พระองค์เดียวเท่านั้นแต่ลักษณะของเครื่องบูชาที่พวกทาสถวายผิดกับเครื่องบูชาของผู้ที่เป็นบุตร คือเครื่องบูชาของพวกที่เป็นบุตรเป็นเครื่องบูชาแห่งอิสรภาพ สำหรับพระเป็นเจ้าไม่มีสิ่งใดที่ไม่มีวัตถุประสงค์ไม่มีสิ่งใดที่ไม่มีความหมายหรือไม่มีเหตุผลดังนั้นในสมัยพันธสัญญาเดิมประชาชนชาวอิสราเอลจึงถวาย1 ใน 10ของทรัพย์สินของเขาแด่พระเป็นเจ้า ส่วนพวกเราได้รับการปลดปล่อยให้เป็นอิสระเขาถวายทั้งหมด เพื่อบริการพระเป็นเจ้าพวกเขาถวายแด่พระทั้งหมดไม่ใช่สิ่งด้อยค่าแด่เท่านั้นแต่ด้วยความยินดีและเต็มใจมอบให้ เพราะพวกเขาหวังสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นเช่นเดียวกับหญิงม่ายที่บริจาคเงินที่ใช้เลี้ยงชีพให้แก่พระวิหาร เราต้องถวายเครื่องบูชาแด่พระเป็นเจ้าและในทุกสิ่งให้แสวงหาน้ำพระทัยพระเป็นเจ้า พระผู้สร้างของเราด้วยความบริสุทธิ์ใจด้วยความเชื่อที่แท้จริงด้วยความหวังมั่นคงและด้วยความรักร้อนรน ให้เราถวายผลแรกของสรรพสิ่งซึ่งเป็นของพระองค์แด่พระองค์ พระศาสนจักร เป็นผู้เดียวที่ถวายเครื่องบูชาบริสุทธิ์แด่พระผู้สร้าง เมื่อพระศาสนจักรถวายเครื่องบูชาก็ขอบพระคุณพระเจ้าในสิ่งสร้างทั้งมวลของพระองค์ เราถวายแด่พระเจ้า สิ่งซึ่งเป็นของพระองค์ดังนั้น เราประกาศความสนิทสัมพันธ์ของความเป็นหนึ่งเดียว ทั้งยืนยันความเชื่อของเราในการกลับคืนชีพของเนื้อหนังและจิต ปังจากแผ่นดิน เมื่อได้รับการภาวนาของพระเป็นเจ้าแล้วจะไม่เป็นปังธรรมดาอีกแต่เป็นศีลมหาสนิทประกอบด้วยสองสภาวะคือของโลกและของสวรรค์ฉันใดร่างกายของเราเมื่อรับศีลมหาสนิทแล้วจะไม่เน่าเปื่อยอีกเลยเพราะเรามีความหวังที่ได้กลับคืนชีพฉันนั้น ครับพี่น้อง ก็เป็น คำอธิบายที่นักบุญอิเรเนโอพระสังฆราช ได้อธิบาย ได้แนะนำเราในวันนี้ให้เราได้ สำนึก ถึงบูชาที่เราถวายซึ่งมีความสำคัญไม่ใช่เป็นบูชา ในสมัยดั้งเดิมไม่ใช่เป็นบูชาของทาสหรือว่าของ คนที่ เป็น คนบาปในสมัยโบราณนั้นอีกต่อไปแต่ว่าเป็นการถวายบูชาของผู้เป็นบุตรพระเจ้าใช่ไหมของลูกเพราะฉะนั้นตรงนี้การถวายบูชาของเราเนี่ยจึงมีความหมายที่กว้างไกลคือถวายมอบทุกสิ่งทุกอย่างนั้นในพระหัตถ์ของพระองค์ไม่ใช่เป็นสัตวบูชาที่นำมาบนสมัยก่อนเอาเลือดเอาอะไรมาพรมแท่นอะไรไม่ใช่แต่ว่าการถวายบูชาทุกวันนี้นั้นก็แน่นอนที่เด่นชัดก็คือการถวายบูชาขอบพระคุณพระเจ้าหรือในบูชามิสานั้น การถวายบูชาของเรานั้นก็จึงร่วมกับพระคริสต์เจ้าร่วมกับพระเยซูเจ้าร่วมกับพระเบญเจ้าเองที่ถวาย ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นกับพระเบญเจ้าแล้วนึกบูชาจึงมีความหมายมีความสำคัญ และก็เป็นบูชาที่จะทำให้เรานั้นมีความใกล้ชิดสนิทสนมเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระเบญเจ้าอย่างแท้จริงใช่ไหม ในนี้ก็พูดถึง บูชาขอบพระคุณที่แผ่นปังซึ่งเป็นวัตถุเป็นข้าวของในโลกนี้หลังจากที่ ได้รับการนำมาถวายได้รับการเสกนั่นคือกลายเป็นศีลมหาสนิทกลายเป็น พระกายของพระคริสต์เจ้าและเราก็ รับพระกายนั้นรับศีลมหาสนิทเข้ามาในชีวิตของเรามาเป็นหนึ่งเดียวกับเราแล้วก็ ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงนั้นก็มอบถวายแด่พระเป็นเจ้าพระบิดาเจ้านี่คือสาระนี่คือเนื้อหาที่เราได้รับฟังได้ยินในวันนี้เพราะฉะนั้นขอให้เราได้ มีความชื่นชมยินดีที่เราจะได้ร่วมพิธีกรรมต่างๆที่เราจะร่วมกันถวายบูชาต่างๆณที่ใดวันใดเมื่อใดก็ตามนั้นขอให้ทำด้วยความสำนึกถึงความ รักที่แท้จริงที่พระเจ้ามีต่อเราและที่เราจะต้องถวายทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมกับองค์พระเยซูเจ้าเพื่อเป็นหนึ่งเดียวกับพระเป็นเจ้าตลอดไป ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด